เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดเชิงท่า ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี อาจารย์ดอกเตอร์บุญญานุช เฉวียงหงส์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและทรัพยากรบุคคล พร้อมด้วยคุณสมพล สมดี เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการ งานสื่อสารองค์กรกองกลางสำนักงานอธิการบดี เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน หกสิบเก้า รูป ถวายเป็นพระราชกุศล และพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ โดยมีคุณอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับความเมตตาจากพระภาวนาวชิระมงคลวิ รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีและเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสพลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์